สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของโรงเรียนวัดเถรพลายนะคะ วันนี้นักเรียนอยู่กับห้องเรียนของครูปาในรายวิชาภาษาอังกฤษเรื่อง My Feeling สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็จะเรียนกันในเรื่องของ My Feeling ค่ะ ซึ่ง My Feeling ก็คืออารมณ์หรือ ต่อไปนะคะเรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ของหน่วยนี้กันบ้างนะคะ ว่าจุดประสงค์การเรียนรู้มีอะไรบ้างนะคะ ข้อ หนึ่ง ออกเสียงและบอกความหมายของคำศัพท์ที่เกี่ยวกับความรู้สึกได้ถูกต้อง ข้อ สอง เลือกภาพของการแสดงความรู้สึกที่กำหนดให้นะคะ อันนี้คือจุดประสงค์การเรียนรู้ของหน่วยนี้มีด้วยกันสองข้อค่ะ ต่อไปนะคะ Learn last vocabulary ก็คือเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ในหน่วยนี้กันนะคะว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างค่ะ คำศัพท์แรกนะคะ pride surprise scared bored sad in love upside shy hungry sleepy sick และ happy ค่ะนะคะ อันนี้คือคำศัพท์ในส่วนของ my feeling นะคะ ต่อไปเราไปดูความหมายกันดีกว่านะคะว่าแต่ละคำเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรนะคะคำแรก in love แปลว่ามีความรัก คำที่สอง tired แปลว่าเหนื่อย คำที่สาม sleepy ง่วงนอน สี่ shy เขินอาย ห้า sick ป่วย หก sad เสียใจ เจ็ด upset อารมณ์เสีย แปด happy มีความสุข เก้า surprise ตกใจ สิบ scared กลัว สิบเอ็ด bored เบื่อ และ สิบสอง hungry โกรธนะคะ ซึ่งในหน่วยนี้จะมีคำศัพท์เกี่ยวกับ my feeling อยู่ทั้งหมด สิบสอง คำด้วยกันนะคะ ต่อไปเรามาดูใบงานนะคะ ในรายวิชา My Feeling กันดีกว่านะคะว่ามีใบงานอะไรบ้างและให้นักเรียนทำกิจกรรมอะไรคำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ แปลความหมายของคำศัพท์ต่อไปนี้ค่ะ ซึ่งครูก็มีรูปภาพเกี่ยวกับอารมณ์มาให้พร้อมกับคำศัพท์นะคะ ให้นักเรียนแปลความหมายเป็นภาษาไทยนะคะ ในกรอบสีส้มนี้ให้ครบและถูกต้องนะคะ อันนี้คือใบงานที่หนึ่งเนาะ ต่อไปนะคะไปดูใบงานที่สองก็ยังอยู่ในเรื่องของ my feeling เหมือนกันคำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะวาดภาพใบหน้าแสดงอารมณ์ให้ตรงกับคำศัพท์ด้านล่างที่กำหนดให้ อย่างเช่นคำแรก I feel sad sad เอ๊ะ sad เนี่ยมันแปลว่าอะไร ถ้าเกิดนักเรียนจำไม่ได้ นักเรียนก็เปิดย้อนกลับไปดูในใบความรู้นะคะ และนักเรียนจะรู้ว่าอ้าว sad เนี่ยมันแปลว่าอะไร ใบหน้าอารมณ์มันควรจะเป็นแบบไหนนะคะ จากนั้นก็ระบายสีใบงานให้เรียบร้อยนะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนสำหรับความรู้ที่ครูนำมาฝากในวันนี้ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจและเอาไปทำใบงานได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้า See you again on weekend ค่ะ บ๊ายบาย.